สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวัน อังคารนะคะ เช้าวันอังคาร ออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ เห็นยายสาครกำลังรดน้ำผักพอดีเลย สดชื่นนะคะ แสงแดดลำไรลำไร นี่คือดอกแคนะคะ แคม่วง แคแดง นี่แคแดง กำลังมีเพี้ยด้วย อันนี้ต้นอะไรแม่
ไหน
เนี่ย
อันนี้หอม อันนี้กระเทียม
อันนี้หอมกับกระเทียมนะ
มะระขี้นก
อันไหนมะระขี้นก
นั่นอยู่ในถังไง
มะระขี้นกนะคะ จะได้ยินเสียงนก
ฟ้าทลายโจรมันไม่งามนะปีนี้ เปิดมาก็เหลืองเหลือง
อันนี้ต้นอะไรแม่
สงสัยจะเป็นมะเขือแม่จำไม่ได้ว่าเอา เม็ดอะไร มะเขือแหละเพราะว่าแกะแล้วมัน มะเขือเขียวอ่ะ แกะแล้วมันติดมือแล้ว โยนลงเลยมันทิ้ง
บรรยากาศบ้านทุ่งนะคะ ผสมผสาน กับ ในเมืองนิดๆนะคะ ตื่นมาก็จะได้ยินเสียงนก สดชื่นเนี่ย ได้น้ำแล้วนะคะ ต้นไม้ได้น้ำก็จะสดชื่น ไหนฟ้าทลายโจรแม่
นี่นี่นี่ ตะกอ มะละกอ
อ่าเราไปดูต้นฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยา อืมอยู่ใต้ต้นมะละกอ
ปีนี้มันไม่งามโอ้ปีนั้นมันงามแล้ว กอใหญ่เรื่อย ไม่เป็นไรใส่ปูไม่งามอะไร
มันไม่ค่อยงาม ฟ้าทลายโจรนะคะ แก้เจ็บคอถ้าหลานหรือต้นข้าวไอ ยายก็จะ เก็บใบฟ้าทลายโจรนี่แหละ ให้เคี้ยวสดๆเลยห้าใบ ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ เห็นว่า
ถอยหลังรถเข้ามาแล้วยกยอ
มี สาร ป้องกันโควิดด้วย อันนี้กระเจี๊ยบแดง ดอกนี้ยายสาคร สานเองนะคะ มีสองใบ หมวกนี้แม่ สานจากใบอะไรแม่
อะไรนะ
หมวกที่แม่ใส่นี่สานจากใบอะไร
ใบตาล
ใบตาลเอามาจากไหน
สมมติมันขึ้นหมวก
ไปเอาใบตาลมาจากไหน
มาจากบ้านแกเนี่ย
เอามาจากบ้านยายทวด นะ ไปบ้านยายทวดก็ไปเอาใบตาลเขามา ตากให้แห้ง แล้วก็เอามาสานนะคะ อย่างเท่ มีสองใบ ได้น้ำมาจากไหนคะเนี่ย
เจาะน้ำบาดาล
ในช่วงภัยแล้งก็ได้น้ำบาดาล บ่อนี้นะคะ ดูแล ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะ เราเจาะน้ำบาดาลมาเอง ตืด นะ วันนี้นะสายละ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันช่วงเย็นนะคะ สดชื่นสดชื่นนะต้นไม้ ลาไปด้วยความสดชื่นของดอกมะเขือวันนี้จากหน้าบ้านนะคะ จากการกักตัวของโควิดนะคะ วันนี้อยู่บ้าน ปรากฏว่าช่วงบ่ายค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนตก โอ้โหนะคะ เมื่อวานร้อนอบอ้าว วันนี้นะคะ ฝนตก เสียงฝนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้สุรินทร์ฝนตกค่ะ โอ้ดีใจนะคะ สดชื่นนะคะ ต้นไม้ละลิกละลีเลยนะคะ เสียงฝนมานะคะ ฝนตก ตอนนี้ kroo nan ออกมายืนอยู่หน้าบ้านนะคะ มาดูฝนแรกนะคะ ของเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ วันอังคารนะคะ โอ้โห สดชื่นไปตามๆกันนะคะ ตามที่กรมอุตุบอกนะคะว่าวันนี้จะมีฝนตก โอ้ต้นไม้อริกะลีฝนแรกนะ ได้ยินเสียงฝนแล้วสดชื่นมันจังเลยบรรยากาศนะคะ บรรยากาศชนบทนะคะ บรรยากาศจังหวัดสุรินทร์นะคะ ในเขตปริมณฑล โอ้ย ลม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  ตกมาแรงๆเลยจ้าอืม กลิ่นไอดินนะคะ อืม สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอดินนะคะเสียงฝนนะคะ มาละ อืม เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะละ อืม นี่ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ ยืนดูฝนตกนะคะ สดชื่นจังเลยนะคะ พร้อมกับต้นไม้หน้าบ้านนะคะ โอ้โห ต้นกล้วยปลิวสวย โอ้ ฝนแรกของปีนะคะ สำหรับชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ โอ้โห สดชื่นนะคะ เมื่อวานร้อนอบอ้าว เมื่อเช้าก็ ร้อนมากๆเลยนะคะ เป็นไปตามที่กรมอุตุบอกจริงๆนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะคะ ฝนมาละ อืม เม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ เม็ดใหญ่ๆเลย สดชื่นกันไปนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ หวังว่าฝนนี้นะคะ จะล้างฝุ่น นะคะ ล้างเศษฝุ่น ล้างเชื้อโรคนะคะ ให้เรานะคะ อย่างน้อยเราก็ เย็นขึ้นมาบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ มีทั้งลมนะคะ แต่ท่านผู้ชมที่ อ่า อยู่ตามทุ่งนาหรือตามท้องถนนนะคะ ก็ให้รีบหลบนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดฟ้าฝนคะนองนะคะ เป็นอันตรายได้เนาะ วันนี้เราก็อยู่บ้านเนื่องจากว่า ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ดูแลตนเองนะคะ เซฟโฮม นะคะ ก็เลยได้เห็นบรรยากาศนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เก็บมาให้ดูนะคะ เป็นภาพบรรยากาศแต่ละวันแต่ละวันนะคะ ว่าเราอยู่บ้านมีความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะเหงาเหงานะ อยู่คนเดียวนะ ก็ดูต้นไม้ ดู บรรยากาศรอบๆนะคะ สดชื่นขึ้นมาบ้างนะ ได้ยินเสียงฝนนะ ไอฝน ทางบ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากันเนาะ วันนี้เป็นยังไงอากาศนะคะ ฝนตกบ้างไหมนะคะ ดีใจแทนต้นไม้นะคะ จากแล้งๆได้น้ำบ้างก็ยังดี นะ วันนี้ก็ ดีใจไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้ เย่ โอ้ เริ่มเยอะแล้วนะคะ ฝน มา วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝน เริ่มแรงละ เก็บบรรยากาศฝนแรกของปีมาให้ดูนะคะ ของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนกับยายดีนะคะ ตอนนี้เก็บนะคะ เก็บ อุปกรณ์เก็บ อะไรต่างๆที่มันจะเปียกฝนนะคะ ฝนมายายสองยาย เก็บของเข้าบ้าน สดชื่นสดชื่นนะคะ ยายดีออกมายืนดูสายฝน ล้างรถทีไรนะ ฝนตกทุกที ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพิ่งล้างรถเมื่อวาน นะคะ ฝนตกวันนี้ อ่ะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไอเก็บไว้เป็นเดือนไม่ตกค่ะ พอล้างเสร็จตกจ้าตลอดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สดชื่นไปตามๆกัน
ของรัฐวิสาหกิจของรัฐอยู่แล้วนะฮะ
นี่มาดูยายสาคร
อันนี้ก็คิดว่าเงินส่วนหนึ่งนะคงจะเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถักหน้ากากอนามัยนะคะจากเมื่อวาน
จะถึงมือ ผู้ที่มีมิเตอร์ทุกคนนะฮะ
หลังจากกลับมาจากสวน
ยกเว้นอาจจะมีส่วนน้อย ที่ไม่มีอันนั้นก็อาจจะต้องพึ่งกลไกของกระทรวงมหาดไทยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นกลไกที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องผ่านคนกลาง คือต้องมีการจดทะเบียนแล้วก็ต้องผ่านพวก ตัวของอบตหรืออบจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อจะเอาคนที่ขายของหรือคนที่เป็นคนยากจนจริงๆและคนที่ยังไม่มี
ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยนะว่าวันเดียวก็เสร็จ
ก็วันเดียวก็เสร็จแต่มัน
รายได้จริงเนี่ยนะฮะเอามาคล้ายๆว่า
ต้องข้าวบอกว่ามันติด
มารับเงิน
เกือบติดตามันก็เลยมัน
ส่งมาจากจังหวัดในคลังจังหวัดแล้วก็ส่งต่อไปให้เขาถึงหมู่บ้าน
ทำใหม่ อันนั้นมันใหญ่ไป
ไหน
มันต้องมาประกบ ประกบกัน
เอามา ติดติดตาหนูจริงๆโจ๊ก
ตัวนั่นแหละยายเลยทำใหม่
อันนี้เป็นมาตรการแรกๆนะฮะที่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อันนี้ถักเรียกว่าถักลายอะไร
คือในเรื่องของ การช่วยเหลือสภาพคล่องของ
ลายโซ่ธรรมดา
เอส เอ็ม อี นะหรือแม้แต่ขนาดใหญ่ก็ตามนะฮะให้ ซึ่งเรื่องการปรับเปลี่ยนเรื่องใช้ระบบ
ถักให้ต้นข้าวเหรอ
ไอทีระบบ automation robot อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นะก็มีลักษณะของการให้สิทธิประโยชน์โน่นนี่นั่นในการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้
ให้ต้นข้าวแล้วมันชอบวิ่งออกไปข้างนอกบ่อยๆยายแม่
เพื่อจะทดแทนแรงงานที่ขาดแคลนหรือให้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตต่างๆพวกนี้นะฮะ
ไม่ค่อยได้ไปไหน
ก็มีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่า ตอนแบงก์หรือธนาคารทั้งหลายธนาคารกลางธนาคารประเทศไทยก็ตามเนี่ยฮะก็
ต้นข้าวหนูต้องมาเรียนแล้วก็ถักเองนะต้นข้าว
พยายามจะช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้แต่คนกลุ่มเราเนี่ย
มาดูยาย
ที่
ที่เป็นคนที่เป็นชนชั้นกลางนะฮะ
ทำ
เจ็ดจะไปโรงพยาบาลอยู่
สังเกตดูไหมฮะชนชั้นกลางเนี่ยเขา
อันเอ็กเอ็ก
มักจะมีหุ้นใช่ไหมฮะ
เจ็ดเมษา
เขาจะมีพันธบัตรทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะ
เอามาเล่นมา
เจ็ดเมษา
นโยบายที่ทำให้เขายากจน
ไปทำอะไร
หายไป
ก็หมอนัดเรา
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
หมอไหนนั้น
นะเงินลงทุนของเราเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรายังไม่รีบใช้จ่ายมันก็ไม่ขาดทุนหรอกใช่ไหมฮะ
หมอคลินิกไป ความดันโลหิต
สักวันหนึ่งมันก็จะกลับคืนมาแต่อย่างน้อยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศเดียวนะ
ก็เดือนนี้ยังไม่ได้ วัดความดันเลย
ประเทศอื่นอย่างสหรัฐอเมริกาประเทศอื่นที่
อ่ะเขา
ที่ตลาดหลักทรัพย์เขาเป็นมากๆเนี่ยเขาก็มีผล
ยังไงไปได้บ่โรงพยาบาล
คือผลนั้นกระทบถึงคนชั้นกลางด้วยนะไม่ใช่กระทบเฉพาะคนที่ยากคนจนแต่เอาละสำหรับผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็มีมาตรการอย่าง
เขาประกาศห้ามไม่ให้ไปโรงพยาบาลแล้วบอก
การยืดหนี้ นะฮะการให้ให้เงินกู้ L เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยนะลดลบเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงมาเถอะ นะก็สามารถจะช่วยเหลือมี cash flow ให้ได้ปรับประกอบการอีกได้
คอยติดตามข่าวแล้วกัน
แต่ปัญหามันก็อยู่ที่เราพูดแต่แรกแล้วก็คือว่า
เขาประกาศเคอร์ฟิวถึงวันที่เท่าไหร่ต้นข้าว
ถึงจะให้เขาอยู่
ไม่รู้
ถามว่าเขาอยู่เพื่ออะไร
เขาเริ่มประกาศเคอร์ฟิววันที่ยี่สิบหกใช่ไหม
เมื่อสินค้าที่ผลิตมาเนี่ย มันก็ไม่มีคนบริโภคไม่มีคนนำเข้า
น่าจะ
ไม่ใช่ถึงนู่นบอก
จากประเทศไทยเราใช่ไหม
สามสิบเอ็ด
เพราะ เป็นวงจรไปทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นปัญหานี้มันใหญ่
น่าจะนะจ๊ะ
วันที่ยี่สิบหก
และเราพึ่งพาการส่งออกเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
คือวันอะไรวันพฤหัสบดี
เราพึ่งพาตัวใหญ่อยู่สองตัวคือส่งออกกับเรื่องการบริโภคภายในประเทศ
นะ เริ่มประกาศ
เพราะการบริโภคภายในประเทศเราเนี่ยตอนนี้มัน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 แย่เพราะฉะนั้นการใช้นโยบายอย่างที่รัฐบาลใช้อยู่ก็น่าจะถูกต้อง
นะพระ พระราชกิจจา จากนายกรัฐมนตรีนะออกมาว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะคะก็ให้ทุกคนอยู่ในเคหสถานตามเวลาที่กำหนด
หนดหนด
เนื่องจากว่าโควิดระบาดใช่ไหม
บาทบาทบาท
ก็อยู่กับที่
ระบาดมากควบคุมยากนะ
นะฮะ ครับครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญ
ถ้าหยุดคนได้นะคะก็จะสามารถ
ถ้าทำไมทำอย่างนี้จริงก็ก็ก็ไม่
หยุด
หยุดโรคได้ควบคุมโรคได้นะเพราะว่าโรค
ควร เราก็ไม่รู้ตัวเราเองว่ามีเชื้อโรคอันนี้อยู่กับตัวหรือเปล่า
มันไปกับคนเคลื่อนที่ไปเรื่อย
แล้วเชื้อโรคอันนี้เนี่ย
ถ้าคนหยุดการเคลื่อนที่นะคะอยู่บ้าน
จากงานวิชาการ นะจากเพื่อนฝูงที่อยู่ในแวดวงวิชาการนี่ก็บอกว่า
ทำงานบ้านไปนะคะ
ไอ้เชื้อตัวเนี้ยที่มันติดได้นานที่สุดเนี่ยใช้เวลาอะไร
หากิจกรรมทำนะคลายเครียดคลายเหงา สร้างรายได้โดยการทำหน้ากากอนามัยขาย
ติดนี้อยู่ได้หลายวันเลย
นะหรือ
เพราะฉะนั้นคนที่ที่
ทำใช้เองนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ดื่มดื่มแก้วพลาสติกกันเนี่ย
นะอะไรที่ช่วยประหยัดได้ก็
ถ้าเราจับแล้วเนี่ยถ้าคนอื่นมาจับต่อเนี่ยมันยังอยู่อีกนานเลยเพราะฉะนั้นเชื้อนี้ก็คือว่าเราต้องให้คนอื่นไปแยกตัวเอง
ช่วยกันนะ อ่ะวันนี้พอแค่นี้เนาะ
ไปตามที่
หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ
รัฐบาลเขาขอร้อง เพราะไม่งั้นถ้าเกิดรัฐบาลใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นมาตั้งแถวฉีดน้ำกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ตัดภาพมาที่หลานที่ทำอะไรอีกแล้ววันนี้
เราเล่น
เล่นอีกแล้ว อ่ะ บ๊ายบายจ้า
เพราะการที่เราจะออกไปจับจ่ายซื้อของต่างตรงนี้ตอนนี้ยังพอได้ ตอนนี้ยังมีธุรกิจ